มีจะได้ซ่อนอยู่
วิ นาเคนะครับเรียนเชิญครับยันจากบ้านกลางดงครับขอเรียนเชิญพ่อชมยศบุตรครับรองชมยศบุตรนะครับเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญคุณจริยาหอมไม่หายผู้ใหญ่จริยาหอมไม่หายนะครับเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญคุณพรเจตตึงเนวนะครับขอเรียนเชิญคุณทิพวรรณชมพูเครือนะครับเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญคุณครูวัฒนาคันธาชมพูนะครับขอเรียนเชิญคุณการใจเรียงวันนะครับขอเรียนเชิญคุณสุวรรณเรียงวันนะครับขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์ปานเทือกนะครับขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์สิรินวลนะครับขอเรียนเชิญคุณเผือกกันทวงศ์ขอเรียนเชิญคุณพันใจยสารขอเรียนเชิญพ่อจาคำสวงขอเรียนเชิญพ่ออนันต์ หานกล้านะครับอนันต์หานกล้านะครับขอเรียนเชิญคุณกลิ่น